นี่คือบรรดานางเอกและนางร้ายซึ่งเคยปะทะบทบาทกันมาแล้วในละคร แต่ในวันนี้พวกเธอต้องมาปะทะกับฝ่ายตรงข้ามและยังปะทะกันเอง
เดี๋ยวดิฉันในฐานะที่เป็นพิธีกรนะคะอยากทราบความรู้สึกของแต่ละท่านนะคะอันนี้นี่ก่อนการถ่ายทำ
คือว่ามางานนี้นี่นะคะดิฉันก็เตรียมอกเตรียมใจมาอย่างดีเลยนะคะว่าไม่ยังไงก็ตามดิฉันก็จะใช้สมองของดิฉันให้เต็มที่ค่ะ
ตื่นเต้นมากเลยนะคะ
แค่นั้นเหรอคะ
ตื่นเต้นมากๆเลยค่ะแต่เดี๋ยวไม่ไม่ค่อยอยากพูดมากค่ะเดี๋ยวไปดูข้างในดีกว่า
เหรอคะแล้วของคุณล่ะคะ
ของดิฉันนะคะไม่มีความตื่นเต้นเลยแม้แต่นิดเดียวค่ะเพราะว่าดิฉันเตรียมสมาธิมาอย่างเต็มที่แล้วดิฉันก็คิดว่าดิฉันไม่ใช่จุดอ่อนของทีมอย่างแน่นอนค่ะ
ก็รู้สึกดีค่ะ
ก็กำลังกลุ้มใจอยู่ค่ะเพราะว่า ทีมของฟ้าเนี่ยนะคะมีสองคนที่แบบไม่ค่อยพูดอะไรเลย
ไม่ค่อยพูดอะไรเลยเพราะฉะนั้นคุณฟ้าก็จะต้องพูดให้มากที่สุด
ใช่ค่ะจะพยายามค่ะ
ก็รู้สึกดีใจนะคะประทับใจที่วันนี้มีนางเอกและนางร้ายนะคะได้มาเล่น The Weakest Link กำจัดจุดอ่อนนะคะแล้วก็ได้มีโอกาสมาเจอครูอ้อด้วยนะคะดีใจค่ะ
กลัวพี่ๆจะแกล้งเอา
ดิฉันหญิงไทยค่ะดิฉันจะต้องเป็นคนที่เรียบร้อยต้องสง่างามนะคะ
หนูรักเด็กค่ะ
อยากเป็นนางงามค่ะอยากมีสามีค่ะ
การแข่งขันครั้งนี้จะดำเนินไปเช่นเดียวกับบทละครที่ว่าธรรมะย่อมชนะอธรรมหรือไม่ หรือว่าจะมีการชำระแค้นกันหรือไม่ต้องคอยติดตามชม
สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการ The Weakest Link กำจัดจุดอ่อน ผู้เข้าแข่งขันทั้งแปดล้วนเคยได้ปะทะกันทั้งอารมณ์และคารมมาแล้วในละครเรื่องต่างๆแต่วันนี้พวกเธอมาที่นี่เพื่อพิสูจน์ว่าใครจะเป็นผู้ที่แกร่งที่สุดและใครจะเป็นผู้ที่อ่อนแอที่สุดหรือใคร จะเป็นผู้ที่โหดร้ายที่สุด หรือใครจะเป็นนางเอกที่อ่อนหวานที่สุด ส่วนดิฉันไม่เกี่ยวเพราะดิฉันร้ายที่สุดและดิฉันก็สามารถเป็นนางเอกที่ดีที่สุดได้เพราะดิฉันเป็นพิธีกรรายการกำจัดจุดอ่อน ไปพบกับพวกเขากันเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ รัน นพวรรณ ศรีนิกรค่ะน่ารักใสซื่อน่าทนุถนอม innocent ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันสุวจนีชัยมุสิกค่ะ เข้าวงการบันเทิงมา เจ็ด ปีกว่าๆ ประสบการณ์ย่อมดีเยี่ยม และดิฉันวันนี้มั่นใจว่าดิฉันไม่ใช่จุดอ่อนอย่างแน่นอนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันบงกชคงมาลัยค่ะ เป็นหญิงไทยเรียบร้อย และเป็นกุลสตรีค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันวิชุดาพินดั้มค่ะ ทำกับข้าวไม่เป็น เกลียดเด็ก ขี้หงุดหงิด แล้วก็ชอบรังแกสัตว์ค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันฟ้าชนิกาสุจริตกุล พรุ่งนี้จะแต่งงานแล้วนะคะ อย่าลืมส่งซองมานะคะ ไม่น้อยกว่าพันหนึ่งนะคะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอยู่วงการมานานมากค่ะ ไม่ต้องบอกแล้วนะคะว่าชื่อหรือว่านามสกุลอะไร เพราะว่าชื่อนามสกุลดิฉันไม่ซ้ำกับใคร ไปสิ
สวัสดีค่ะ ดิฉันอมิตาทาทายังค่ะ ถึงดิฉันจะไม่ใช่นางเอกที่อ่อนหวาน แต่วันนี้ดิฉันพร้อมที่จะมาประทะคารม กับนางร้ายและก็พิธีกร The Weakest Link กำจัดจุดอ่อนค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชนานานุตาคมนะคะหมั่นไส้พวกที่มาโอ้อวดว่ากำลังจะแต่งงานนะคะ ยังไม่ได้แต่งเลยนะคะทำเป็น show off อยู่ได้ สู้เดียนไม่ได้ค่ะ ประสบการณ์แต่งแล้วสองรอบขี้เกียจคุยค่ะ
สำหรับกติกานะคะดิฉันขี้เกียจพูดแล้วนะคะเพราะว่าพูดหมดแล้วทุกๆสัปดาห์เบื่อ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราจะเริ่มจากนางเอก คุณรัน นพวรรณ เราจะเริ่มเล่นเกม The Weakest Link กำจัดนางเอกหรือนางร้ายดีณบัดนี้ เจ้าเวลา คุณนพวรรณ นางเอกหนังไทยมักตกเป็นของพระเอกที่ไหน
กระท่อมร้างกลางป่าค่ะ
ถูกต้องคุณตกเป็นของพระเอกบ่อยละสิ คุณสุวัจนี
ค่ะ
พระเอกกับนางเอกได้เสียกันตอนไหน
ตอนที่มีอารมณ์ถึงจุดสุดยอดค่ะ
ผิดค่ะได้เสียกันตอนเล่นไพ่ คุณบงกช น้ำอะไรนางเอกชอบ
น้ำส้มค่ะ
ถูกต้องค่ะเก่งมาก คุณวิชุดา
ค่ะ
น้ำอะไรที่นางร้ายชอบ
ข้ามค่ะข้าม
ข้ามนะคะ
ค่ะ
คำตอบก็คือน้ำกรดเพราะพวกคุณน่ะชอบสั่งมาสาดเขาแต่ก็ถูกสาดซะเอง คุณชนิกา น้ำอะไรที่คนดูชอบ
น้ำเปล่าค่ะ
ผิดน้ำหนึ่งนางเอกร้อยเล่ห์เสน่ห์ คุณรัญญาน้ำอะไรที่คนดูไม่ชอบ
อย่าหันมาทางดิฉันค่ะ
น้ำเปล่า
ผิดน้ำหน้าอย่างพวกคุณเนี่ยคะที่เป็น คุณอมิตา
ค่ะ
นางเอกใช้มือข้างไหนตบนางร้ายแล้วเจ็บที่สุด
ข้างไหนก็ได้ที่ถนัดค่ะ
ถูกต้องค่ะ คุณชนานา นางเอกคนไหนไม่ใช่ทองแท้
อ๋อนายเอกคนไหนไม่ใช่ทองแท้ใช่ไหมคะเอ่อแอนเอลิชาค่ะเพราะยังไม่ได้แต่งงานกันค่ะ
ผิด คุณแอนแอนทองประสม โอ้ ไม่ใช่ทองแท้ค่ะ
โอแอนเหมือนกันน่ะ
คุณนพวรรณผลไม้ชนิดใดที่นางร้ายกลัวเป็นที่สุด
ทุเรียนค่ะ
ทุเรียนถูกต้องค่ะเก่งมาก คุณสุวจนี
เก็บค่ะ
ถ้าเถียงสู้นางเอกไม่ได้ต้องทำยังไง
ตบมันอย่างเดียวค่ะ
ผิด ฝากไว้ก่อน คุณบงกฎ ในเรื่องบางระจันใครกลิ่นตัวแรงที่สุด
ตัวดิฉันเองค่ะ
ผิดค่ะนายทองเหม็น คุณวิชุดา
ค่ะ
ถ้านางเอกถูกคนร้ายปล้ำจะทำอย่างไร
เออสู้ไม่ให้ปั้มค่ะต่อสู้ขัดขืนทุกวิถีทางที่จะไม่ให้คนร้ายปั้มได้ค่ะ
ผิดค่ะนอนอยู่เฉยๆเดี๋ยวพระเอกมาเอง คุณชนิกา
เก็บค่ะ
นางเอกโพสท่าไหนสวยที่สุด
เออนอนนั่งนั่งอยู่บนเตียงรอพระเอกค่ะ
ผิดท่าขูดมะพร้าวหรือท่าเกาะลูกกรงก็ได้ คุณรัญญา ละครตอนไหนคนดูต้องอ้าปากค้าง
ตอนไหน ตอนเย็นแล้วกัน
ผิดค่ะดูละครตอนกำลังทำฟัน คุณอมิตา ค่ะโออะไรทำให้หน้าแดง
โอ้ my god ค่ะ
ผิดค่ะโอลิเวอร์ภูพา
แดงมากๆเลย ตบกันเลยค่ะ
คุณชนานาใคร เป็นนางอิจฉาที่ร้ายที่สุด
เออฉันเองค่ะ
ผิดดิฉันต่างหากบอกตั้งแต่แรกแล้วไงคะ หมดเวลาค่ะ รอบแรก พวกคุณก็เก็บเงินไปได้ หนึ่งพัน บาทเท่านั้น ใครที่มัวแต่เงอะงะงุ่มงามเพราะถือว่าสวย ใคร ที่มัวแต่ปั้นหน้าเป็นนางร้าย ใคร มีแต่ความอิจฉาริษยาอยู่ในใจ ใครที่สมควรที่จะถูกกำจัดออกเป็นคนแรก หนึ่งในนี้ กำลังจะสิ้นสุดบนเวทีนี้แล้วล่ะค่ะ ถึงเวลาของการกำจัดจุดอ่อน
ตามสถิติแล้วคุณตั๊ก-บงกชเป็นนางเอกที่ผมผู้บรรยายชอบมากที่สุดนะครับแต่เธอตอบคำถามได้มากที่สุดด้วย การตอบคำถามถูกหรือไม่ไม่สำคัญส่วนจุดอ่อนก็คือพวกนางอิจฉาทั้งหมดซึ่งผมไม่ค่อยชอบเท่าไหร่